ประเทศอะไร
อิตาลี
ลิ
ตุรกีแต่นักโบราณคดีเป็นชาวเยอรมัน
เออ
ไม่ใช่ชาวตุรกี
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะสมบัติบางส่วนที่ขุดค้นพบเขาเอากลับไปด้วย
อืม
อ้าวค่าเหนื่อยแง่
แล้วมันมีงานเลี้ยงงานเลี้ยงหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วภรรยาเขาเอาไปสวมใส่
รู้ว่านี่มันใคร
ใครคะ
หัวหน้านักโบราณคดี
ถ้าเขาไม่สวมก็ไม่มีใครรู้แต่อย่าลืมว่าการสวมใส่อ่ะ
ไม่มีใครรู้ใช่
เขาเรียกว่า architectural ของเครื่องประดับ มันบอกช่วงเวลาด้วยนะ
อืม
ว่ายุคนี้คุณจะใส่ของพวกนี้เหรอ มันมีในยุคนี้ไหมที่เขานิยมใส่
เพราะผู้หญิงเนี่ยถ้ามีของดีไม่อวดก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
ใช่นะครับซึ่งปัจจุบันเคร
เจ้านายเจ้านาย
นะ
ื่องทองชุดนี้ยังอยู่ในกรณีพิพาทของศาลโลก
เจ้านาย นักโบราณคดีอีกที
อย่าไปเมืองไทยนะเดี๋ยวลอกเลียนแบบแป๊บเดียวแบบนี้เลย
เดี๋ยวตอนนี้เมืองไทยอะเพชรซาอุได้มาหมดยัง
ตอนนี้เราอยู่ บริเวณเมืองทรอยของจริงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้จำลองนะ นี่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะฮะ ผ่านมา 3,000 ปีนะ ขุดค้นพบนะฮะโดย ชื่อโฮเมอร์นะฮะตามที่ไกด์เขาว่านะฮะ แล้วก็มาเจอ นะเป็นเมืองทรอยในอดีตนะฮะ 3,000 ปีที่แล้ว ที่เกิดการสู้รบระหว่าง เมืองทรอยกับประเทศกรีกนะฮะเพื่อ แย่งชิงผู้หญิงวันนะฮะว่า ลูกของกษัตริย์คนสุดท้องไปเอาเมียของ กษัตริย์เมืองกรีกนะฮะเพราะถูกตาต้องใจกันนะครับจริงๆอันที่จริงเป็นข้ออ้างนะฮะ จริงๆเขาจะเอา ช่องแคบ คาร์แนลนะฮะเพราะว่าถ้าใครผ่านทางยึดได้ก็ มันเกิดให้ก่อเกิดอะไรได้นั่นนะครับ นะฮะโซนในครับผมสร้างเดิมหลายพันปีมาแล้วครับนี่ ขุดเจอนะฮะแหมต้องเรียกว่าดวงหรือโชคชะตาด้วยนะครับ เจอนะฮะ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ เนี่ยนะฮะสิ่งก่อสร้าง ที่พังแล้วนะครับ เมืองทรอยก็ล่มสลายนะฮะจะเกิดภัยสงคราม แย่งชิงความเป็นใหญ่นะฮะ ในยุคอดีตกาลนะครับ นะฮะโดยรอบ เราเดินตามไกลไปเรื่อยๆนะครับ ก็เมืองทรอยในอดีตพื้นที่กว้างไกล ติดกับทะเลนะครับพอวันเวลาหลายผ่านไปหลายพันปีนะครับ ก็เกิดการเคลื่อนที่ของดินนะฮะ โดยหลักวิทยาศาสตร์นะครับผม ทะเลก็หายไป แผ่นดินก็งอกมาแทนที่นะครับ นะในเมืองเขานะครับเมืองกว้างนะครับตอนนี้มันนี่ซาก ที่เหลือนิดหน่อยๆเองนะฮะ เหลือไม่มาก นี่บริเวณโดยรอบนะครับ ช่องทางเดินนะครับกำแพงก็สูงอยู่นะครับ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะความเก่าแก่นั้นระยะเวลาที่ผ่านมา นานแสนนานอดีตจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ กำแพงคูเมืองป้องกันข้าศึกศัตรูนะครับ สมัยก่อนนี่เมืองทอยก็ติดทะเลปัจจุบันไม่ติดนะมีแต่แผ่นดินงอกมาแทนที่นะครับ ด้วยการเคลื่อนไหวของหลักธรณีวิทยานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศตุรกีครับนะของเมืองทอยนะฮะ มาแบบไต่ระดับนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวหินหักสิ่งก่อสร้างนะครับรั้วกำแพงเมืองนะครับ แต่คนชอบแนวเก่าๆนี่ มาดูได้เลยนะครับ เรามาอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เมืองนะครับ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะครับ อดีตจนถึงปัจจุบัน วานเราไปที่ริมทะเลมาฮะที่ว่า ติดทะเลอาเจียนนะครับนะฮะที่มีม้าไม้จำลองจาก หนังเรื่องทอยที่เขาสร้างมานะครับ ซึ่งฮอลลีวูดเขามอบให้นะครับแต่วันนี้เนะเรามาของจริงเนี่ยฮะ ที่เมืองทอยแท้ๆเลยนะครับ เรามาดูแกนความยิ่งใหญ่นะฮะของเมืองทอยนะหรือว่า ในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแต่ถ้ายุคโบราณ 3,000 ปีต้องถือว่า เขายิ่งใหญ่จริงๆนะครับในยุคนั้นปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศ ตุรกีนะครับ แต่คนชอบในประวัติศาสตร์นี่เชิญมาเที่ยวได้นะครับแต่คนไม่ชอบแนวนี้ก็ มันก็พูดยากนะครับผมนะฮะลองมาดูเอาละกัน ส่วนใหญ่เป็นหินนะฮะหินเก่าๆหินก็แล้วหินยังทรงคุณค่านะครับทางประวัติศาสตร์ ของจริงต้องมาที่เมืองทอยนะฮะเมืองทอยในยุคอดีตนะครับส่วนนี้เป็นส่วนในร่มนะครับ คาดว่าน่าจะ ขุดค้นพบล่าสุดนะครับ เพราะว่ามันมีโครงสร้างหลังคามาบดบัง ไม่โดนแดดนะฮะหรือว่าโดนฝนไม่งั้นมันจะถูกทำลายได้ง่ายนะฮะก็เลยต้องมาสร้าง โครงสร้างหลังคาที่อยู่ในร่มนะครับ ความยิ่งใหญ่นะครับ ครับเมื่อวานเราอยู่เมืองชานัคคาเล่ทอยนะครับแต่มันทอยม้าไม้นะครับ ที่บอกว่า หนังก็ไปสร้างแล้วฮอลลีวูดก็มอบให้ ที่เมืองชานัคคาเล่นี่เป็นของที่ระลึกของขวัญนะกันนะให้ที่กับตุรกี แต่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทอยของจริงประวัติศาสตร์ 3,000 ปีที่ ชื่อโฮเมอร์นะมาขุดค้นพบทางโบราณคดีครับผมนะฮะ แล้วก็ม้าไม้ที่เมืองทอยนี่ก็เป็นชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะครับให้ตรงตามประวัติศาสตร์ครับผมแล้วก็เดินชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ แกลนบอกถึงความยิ่งใหญ่ ความเกรียงไกรในอดีต นะฮะสุดท้ายก็ล่มสลายตามวันเวลาตามวัฏจักรของวงจรนะฮะ เมื่อก่อนในทอยติดทะเลนะครับเดี๋ยวนี้ทะเลไม่มีนะครับหลักธรณีวิทยา เมื่อน้ำทะเลหายไปแผ่นดินก็งอกขึ้นมาเป็นเรื่อง ของธรรมชาติครับใช้ระยะเวลาเป็นร้อยเป็นพันปีนะฮะ
ถูกทิ้งร้างไปด้วย 3,000 ปีเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่า 3,000 ปีเนี่ย
นี่ประตูเข้าเมืองนะครับ
คงยืนนานอยู่จนถึง 3,000 ปี
มีหลาย ทางเข้ามีหลายทางนะทางเข้าเมือง
ใน 9 generation เพราะฉะนั้นมันจะมีการโยกย้ายถิ่นฐาน
เป็นทางหลักในการเข้าเมืองนะครับ
แล้วกลับมาอยู่ในพื้นที่เดิมด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ทางเข้ามีหลายทางแต่นี่
ตรงนี้เมื่อเขาขุดค้นพบตรงนี้มันยังสมบูรณ์อยู่
ยังคงหลงเหลืออยู่
ตรงนี้เป็นกรณีหนึ่งที่มีการพิพาทระหว่างนักวิชาการรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นักวิชาการรุ่นเก่าบอกว่านี่มันเป็นทรอยรุ่นที่2แต่นักวิชาการรุ่นใหม่บอกว่าเป็นทรอยรุ่นที่6
เมื่อไหร่
ก็ไม่รู้ว่าสรุปว่ายังไงแต่ที่สรุปตรงกันเพียงอย่างเดียวก็คือนี่คือประตูทางเข้าเมือง แต่จะ2หรือ6เหนือความคาดหมายของเรา แต่เท่าที่มดอ่านและศึกษามาได้คือเขาก็โต้แย้งมดก็พูดให้ฟัง อะไรนะ
โอ้ที่เอาของมาใส่
ใช่ที่นำเครื่องทองอ่ะที่สามีเขาขุดได้อย่าลืมนะนักโบราณคดีไม่มีมือไหน สะอาดนักโบราณคดีก็คือนักประเทศอะไร
อิตาลีตุรกี
ลิลี่
ตุรกีแต่นักโบราณคดีเป็นชาวเยอรมัน
เออ
ไม่ใช่ชาวตุรกี นะครับเพราะนั้นน่ะสมบัติบางส่วนที่ขุดค้นพบเขาเอากลับไปด้วย
อ้าวค่าเหนื่อยแง่
แล้วมันมีงานเลี้ยงหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วภรรยาเขาเอาไปสวมใส่
รู้ว่านี่มันใคร
ใช่ค่ะ
หัวหน้านักโบราณคดี
ถ้าเขาไม่สวมก็ไม่มีใครรู้แต่อย่าลืมว่าการสวมใส่อ่ะ
ไม่มีใครรู้ใช่
เขาเรียกว่า architectural ของเครื่องประดับมันบอกช่วงเวลาด้วยนะ ว่ายุคนี้คุณจะใส่ของพวกนี้เหรอมันมีในยุคนี้ไหมที่เขานิยมใส่
เพราะผู้หญิงเนี่ยถ้ามีของดีไม่อวดก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
ใช่นะครับซึ่งปัจจุบัน
เจ้านายเจ้านาย
นะ
เครื่องทองชุดนี้ยังอยู่ในกรณีพิพาทของศาลโลก
เจ้านาย นักโบราณคดีอีกที
อย่าไปเมืองไทยนะเดี๋ยวลอกเลียนแบบแป๊บเดียวแบบนี้เลย
เดี๋ยวตอนนี้เมืองไทยเพชรซาอุได้มาหมดยังชาวโรมันเขาจะบูชาทวยเทพ
ครับนี่คือแท่น บูชาทวยเทพคือ ที่แบบไว้ฆ่าสัตว์นะครับ บูชาทวยเทพที่เขา เคารพนับถือในอดีตนะครับ
ทำแล้ว
พอ คาดป้าที่มีตะแกรงเหล็กนะครับ ก็คือให้เลือดไหลลงไปนะฮะ แต่ที่ต่ำๆนั่นคือที่ประหารชีวิตนะครับ บูชานะฮะ
ไม่มีแน่นอน มันไม่มี
ให้ทวยเทพประทานความสุข นะฮะ น้ำฝน ตกต้องตามฤดูกาลนะครับเป็นลานบูชาทวยเทพแล้วก็เอาไว้แบบฆ่าสัตว์นะฮะที่ตะแกรงเหล็กก็คือให้เลือดไหลลงไปนะครับ บูชาเทพสัตว์ต่างๆที่ เทพชื่นชอบนะฮะเพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาลบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข นะครับตามคนยุคอดีตที่เขานับถือเทพ แล้วแต่องค์จะนับถือองค์ไหนนะครับ แต่ถ้าแท่นปูนต่ำๆนี่ก็คือ อันนี้คือไว้ประหารชีวิตนะครับ ถ้าแท่นปูนต่ำๆนี่ประหารชีวิตนะครับ ตะแกรงเหล็กให้เลือดไหลไปนะฮะตามทาง ครับส่วนนี้เขาเรียกรัฐสภานะในอดีตนะครับ รัฐสภาในอดีตเนี่ยไม่ใหญ่นะครับเทียบปัจจุบันถือว่า เล็กมากเพราะประชากรเมื่อก่อนมีแค่หลักแสนเองนะครับ หลักแสนไม่เกินล้านนะครับรัฐสภานะฮะ ที่ยังมีโครงซากคงหลงเหลืออยู่